แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะ สามร้อย ลิตรต่อชั่วโมงของแก๊สผสม ที่ประกอบด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โมลของโพรเพน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โมลของบิวเทนที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ คือตัวนี้ ผสมกับแก๊สผสมที่อัตราการไหล สองร้อย ลิตร per hour ของแก๊สผสม ที่ประกอบด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์โมลของโพรเพน และ หกสิบเปอร์เซ็นต์โมลของบิวเทน คือตัวนี้ งั้นจะเห็นว่าเมื่อ สอง ตัวผสมกันเสร็จแล้วนะคะ ก็พบว่าระหว่างการผสมเนี่ยมีการให้ความร้อนคือให้ค่า Q เข้าไป จนกระทั่งได้ผลผลิตออกมาเนี่ยอุณหภูมิขาออกเนี่ยคือ สองร้อยยี่สิบสองเอ่อสองร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เขาบอกว่าจากตรงนี้เองเนี่ยจงคำนวณหาปริมาณความร้อนหรือค่า Q ตัวเนี้ยนะคะ ที่ต้องใส่เข้าไปในหน่วยของกิโลจูลต่อชั่วโมงกำหนดให้สารมีพฤติกรรมเป็นแบบแก๊สอุดมคติ โดยมีค่า enthalpy ของโพรเพนและบิวเทน แสดงดังตาราง งั้นเราจะเห็นว่าในสถานะตรงนี้เองเนี่ยสีชมพูตรงนี้คือโพรเพนและบิวเทนที่ศูนย์องศา สีฟ้าคือโพรเพนและบิวเทนที่ ยี่สิบห้า องศา และสีเขียวตรงนี้คือบิวเทนและโพรเพนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด องศา งั้นจะเห็นว่าจากตารางเนี่ยมีการกำหนดค่า enthalpy ของโพรเพนและบิวเทนมาหมดแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะหาค่า Q ได้เนี่ย เราก็พบว่าจากสมการ Open System เนี่ยนะคะ Q เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ delta H ซึ่ง delta H เนี่ยมันก็คือ summation n out h out ลบด้วย summation n in h in ดังนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เรารู้เนี่ย n h out เนี่ยทุกตัวเนี่ยเรารู้หมดแล้ว เราขาดแต่ตัว n ที่เป็น flow rate ของทั้ง in และ out ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว specific enthalpy เนี่ยมันให้มาเป็นหน่วยจูลต่อโมล งั้นแสดงว่า flow rate ที่เราควรจะหาเนี่ยควรจะหาเป็น molar flow rate นะคะ ซึ่งด้วยความที่ว่ามีการกำหนดว่าสารเนี่ยประพฤติตัวเหมือนแก๊สอุดมคติ ดังนั้นเนี่ยอัตราการไหลที่ให้มาเนี่ยสามร้อย ลิตร per hour แล้วก็ให้อุณหภูมิมาแล้วด้วยเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะคำนวณหาได้ว่ามันมี molar flow rate เท่าไหร่จาก n เนี่ยเท่ากับ P คูณ V ส่วนด้วย RT ซึ่งจะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยรู้แล้ว อัตราการไหลเชิงปริมาตรก็รู้แล้ว ความดันล่ะไม่ได้ให้มา โจทย์แบบนี้อาจารย์พูดเสมอว่า ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้ความดันมา นักศึกษาต้องคิดว่าให้สมมุติว่า mixing ตัวนี้ทำที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอา พี วี ส่วน อาร์ ที เข้าไป แล้วทำการเช็คเรื่องของหน่วยให้เรียบร้อยนะคะ แปลงหน่วยตัดหน่วย ก็จะทำให้อัตราการไหลเชิงโมลออกมา สีชมพู เอ็น หนึ่ง ได้แล้ว ถัดมาสีฟ้ามันมีการเปลี่ยนอุณหภูมิเป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็ทำแบบเดียวกันค่ะแทน T ที่เป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเข้าไป ความดันยังคงเป็น หนึ่ง บรรยากาศนะคะ อัตราการไหลเชิงปริมาตรคือ สองร้อย ลิตร per hour คำนวณเสร็จแล้วได้ เอ็น สอง ออกมา แปดจุดหนึ่งเจ็ด โมล per hour แสดงว่าตอนนี้เราสามารถหาอัตราการไหลเชิงโมลของ เอ็น หนึ่ง และ เอ็น สอง ได้ เอ็น สาม เนี่ย ถ้าจำตัว material balance ได้เราก็พบว่า เอ็น สาม ก็จะสามารถหาจาก เอ็น หนึ่ง บวกกับ เอ็น สอง อันนี้คือ overall แสดงว่า เอ็น สาม นักศึกษาก็จะหาได้ ก็จะเหลืออีก สอง ตัวค่ะ คือไม่รู้ว่าอัตราการไหลของโพรเพนและบิวเทนจะเป็นเท่าไหร่ นักศึกษาก็สามารถหาได้จากการที่เราดุลโพรเพนและดุลบิวเทนนะคะ ก็คือเป็น component balance งั้นจากการทำ component balance เนี่ย จะทำให้เราสามารถหา fraction ของตัวโพรเพนและบิวเทนได้ พูดง่ายๆ นักศึกษาก็จะสามารถหาได้ว่าอัตราการไหลเชิงมวลของโพรเพนและบิวเทนขาออกเป็นเท่าไหร่ เรารู้อัตราการไหลเชิงมวลขาเข้า รู้อัตราการไหลเชิงมวลขาออกทุกตัวแล้ว วิธีง่ายคือเราก็แค่หา Q จาก summation N out H out ลบ N in H in H out H in ตัวนี้ให้มาแล้ว ก็แทนค่าเข้าไปในสูตรธรรมดานะคะ เมื่อแทนค่าเข้าไปแล้วสิ่งที่ย้ำเสมอคือ อย่าลืมเช็คด้วยว่าหน่วยเนี่ยมันตัดกันไหม เมื่อคำนวณออกมาแล้วเราพบว่าเราได้ตัวเลขออกมาเนี่ยที่มีหน่วยออกมาเป็นจูลต่อชั่วโมง แต่โจทย์ให้หาเป็นกิโลจูลต่อชั่วโมง ก็แปลงหน่วยแล้วก็ได้คำตอบค่ะ